เออพอไปมัน มันก็รู้สึกว่ามันมันน่าจะยากกว่า
ได้ได้
ใช่
อืม
คุยกับพี่เจนนี่เป็นเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้
ก็ส่งกำลังใจให้ถือว่าเป็นตัวแทนของของพวกเราทุกคนอ่าใช่
ค่ะ
ถ้าไม่มีเจนนี่เป็นกระบอกเสียงก็คงไม่มีรวมพลที่แบบว่าส่งของเป็นนำนำไปให้พี่พี่น้องชาวภาคใต้
คิดยังไงครับกับการที่ประชาชนคนไทยก็ช่วยเหลือกันและกันเวลาที่เกิดเหตุที่ยากลำบากขนาดนี้
ชื่นชมชื่นชมประเทศไทยมากใช่
อืม
รู้สึกว่ายามยามทุกข์เราอยู่ด้วยกันใช่
อืม
อืม
ทุกคนอะไรช่วยได้นิดๆหน่อยๆก็ช่วยกัน บางบางคนแบบ ช่วยส่งของมาหนึ่งลังอะไรอย่างนี้ก็แบบคือน้ำใจของทุกคนมันมันมีค่ามากกว่าทุกอย่างเลยครับ
อืม
อืมสิ่งที่อยากทำต่อไปช่วยเหลือต่อไปพี่ปายอยากทำอะไรบ้างต่อไปนี้
อืม
เอ่อตอนนี้นอกจากโปรเจกต์ที่มาช่วยน้ำท่วมแล้วสองสามสี่นี้มีขึ้นดอยครับใช่เป็นโปรเจกต์ที่ที่ขึ้นดอยทุกปีอยู่แล้วใช่แล้วก็นำไปนำรายได้ส่วนหนึ่งแล้วก็นำปัจจัยส่วนหนึ่งที่ที่เราได้มาไปสร้างสนามเด็กเล่นให้เด็กน้อยครับ
อืม ค่ะ อ่
อ๋อ
ใช่ครับ
า สุดท้ายนี่ค่ะให้กำลังใจหน่อยได้ไหม
ให้กำลังใจคนหาดใหญ่
ก็
ชาวหาดใหญ่แล้วก็ชาวใต้ทุกคน
หน่อยค่ะ จริงๆมันมีจังหวัดอื่นด้วยตรังอะไรเงี้ย
อ่า
สตูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ ไม่ว่าจะในพื้นที่หาดใหญ่หรือว่าพื้นที่ในจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ขอให้น้ำลดไวๆแล้วก็พวกเราชาวชาวไทยอ่ะ
ค่ะ
เป็นเป็นสายธารน้ำใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าทุกคนแบบอยู่คนเดียวลำพังพวกเรายังอยู่ข้างๆเคียงข้างเสมอครับ
อืม
ขอบคุณนะครับพี่ปายค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะผมครับ
ะ อันยืนที่เสิร์ชเนี่ยจ้ะ
พี่เสิร์ชหน่อยครับผม ฝากถ่าย
เดี๋ยวพี่วิกกี้ชายเลยไหม